กระดูกทับเส้น มันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้น โคนขานะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะตึง นะครับ เส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ ขาแข็งฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็ง ส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องหัวเข่า นะครับ หัวเข่านี่จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นมาประมาณ 5 ปีกว่า วันรุ่งขึ้นผมมากินกาแฟดอปิโอ ประมาณกินตอนเช้านะครับ ตอนเช้า พอไม่ถึงเที่ยงนะฮะไออาการปวดขาที่ผมเป็นเนี่ย มันทุเลานะครับ อันนั้นคือวันแรกนะครับ พอวันที่สองเนี่ย ผมก็กินเป็นซองที่สองผมจะกินกาแฟวันละแก้ว นะครับ พอวันที่สองกินเข้าไปนี่ ประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง ขารู้สึกมันเบาๆนะฮะขามันเบาแล้วมันเดิน มันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับ ไกลขึ้น นั่นคือว่า อาการปวดไม่มี แล้วผมลองบีบที่ขาดูนะครับ มันไม่แข็งละ กล้ามเนื้อนี่โอเคแล้วนะฮะ ก็ แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไม กินกาแฟ นะครับ กินกาแฟเข้าไปตัวนี้ทำไมมันอาการมันดีขึ้น นะครับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่มีความดันสูง มีเครื่องวัดนะครับ ซื้อเครื่องวัดไว้ที่บ้าน ก็วัดทุกวัน วัดปกติของผมนี่จะต้อง140ขึ้นไป นะครับ ก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับ เหลือ122นะครับ จาก140ที่วัดทุกครั้งอะทุกวันนะฮะ140ขึ้นเนี่ยเหลือ122ก็สงสัยนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จักกาแฟตัวนี้ดีเลยก็ขับรถมาคุณนุ้ยที่บ้าน นะครับ ก็คุยกับคุณนุ้ยคุณนุ้ยก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าคือกาแฟอะไรอะไรนะครับ ผมเลยขอซื้อดอปิโอของแกหนึ่งกล่อง ก็กลับไปกินนะครับ จะไปกิน ผมกินไปไม่ถึง รวมที่แกให้ไปด้วยนะครับ ประมาณ6 ซอง ขานี่ดีขึ้นเลยครับ นะครับ ขาดีขึ้น แล้วก็อาการ ผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะบริเวณหัวใจเนี่ย ก็คือหลอดเลือดมันอุดตัน นะครับ อาการมันไม่กระตุกนะครับ เพราะว่าปกติถ้าทำอะไรเหนื่อยๆแล้ว มันจะกระตุกเลย นะครับ ผมต้องนั่งนิ่งๆนะฮะ แล้วก็ปวดหัวก็ไม่เป็นนะครับ ปวดหัวก็ไม่เป็น มันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับ ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ โดยปกติผมปัสสาวะเนี่ยมันจะออกแบบกระปิดกระปอย นะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่ มันไหลดีขึ้นนะฮะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลย อันนี้นะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็แปลกใจด้วยว่า คือตัวเองนี่ ผมเองผมซื้อ พวกอาหารเสริมนะครับ เพื่ออยากจะหายจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผล ก็มาเจอกาแฟที่คุณนุ้ยให้มาเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อมากินเนี่ย ก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากนะครับ ว่า ผลิตภัณฑ์ของบริษัท NL Wellness เนี่ย ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เชื่อถือได้นะครับ จากที่ตัวเองได้ทดลองกินนะครับ